เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Okay. Let me know where you need to go.
เรสโกร
Mark, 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 mark. โอเค ลงนี้แล้วกัน ลงนี้กัน เขาไม่ได้ลงกับเราอ่ะ ยากละ เขาไปลงไหนกันวะ หรือว่าเขาไม่ได้ยินเราพูดหรือเปล่า
ไม่มั่นใจเลยพี่
เฮ้ยไปซื้อปืนเนี่ยไปซื้อปืนเล่นดีกว่าถ้าเจอตี้อย่างเงี้ยคือแบบ ไม่ต้องรอ loadout ของเขาหรอก เฮ้ยผมหยิบก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาตังค์ไว้แบ่งมีเปล่าเฮ้ยเพื่อนออกไปคนนึงแหละโอเค
<laughs> มีพี่มี
ไปลุย เหลือเปล่าถ้าตังค์เหลือซื้อ UV เลยนะ ซื้อ UV แล้วเปิดเลย
เหลือ 1,500พี่
อ่ะโยนให้ผมเลย
รวมได้เปล่า
มาโยนมาก่อน ขาดอีกนิดหน่อยเดี๋ยวผมไปหากระตังก่อนแป๊บนึง เดี๋ยววิ่งแก๊ปกันแป๊บนึง
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอโอเค สวย โยนมาเลยครับ เอาแค่พัน พร้อมนะ
ซื้อเกาะเพิ่มก็ได้พี่
อ๋อซื้อให้ นะครับ เนี่ย พร้อมป่ะ เปิดนะ
Let's go.
โอเค ว้าวว้าวว้าว Mad Kite Be careful be careful We coming ขึ้นฮอไปเลยเดี๋ยวเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ไป ไปแล้วเพื่อนเราไปแล้ว เฮ้ย sniper sniper
หอคอยพี่หอคอยทนาย
ไม่แม่นเลย down down sniper down ไอ้ชิดผมหนึ่งชิดผมหนึ่ง
ดาวไปดิ ดาวไปดิ
ชิดผมหนึ่ง มีตัวกำลังขึ้นมา โอเค in building in building diving หนึ่ง diving one โอเค nice nice โอ้ at site at site เอา เอาเกมดีมีคุณภาพ ไหนวะบอตตี้เราอยู่ไหนวะ
โดดลงมาพี่โดดลงมาตัวหนึ่งบ้านผม
บ้านผมคือสีเหลือง
แมนแมน
ทำไมคุณไปโดดแยกอยู่ตรงนู้นน่ะ เจอป่ะไปยัง เอาเพื่อนโดนยิงเลย โอเค I'm coming coming How many are there? How many guys are there?
Just one.
Okay.
It's just one.
Okay.
He's in that room still. He's still in there.
Oh no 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 ได้ป่ะได้ป่ะ ไอ้ยิงมันน้อย Oh no
มันดันมาเลยพี่มันดันมาแล้ว อยู่หลังบ้านสองตัว
หลังบ้านผมวะ ตรงไหนอ่ะเฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วอยู่บนเนินนู้นเลย เฮ้ยอย่าล้มนะคุณอย่าล้มนะผมจะอ้อมไหม วิ่งนี่แล้ววิ่งนี่แล้ว Have a oh two on top, on top, on top you building. Where? Here, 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 here. Down, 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 down one, down one. ขึ้นไปเอามันได้ไหมได้ Oh, two guy, last building. Two guy, two guy. Here. Down one, down one. Die. One guy is next building. Go, go, go. Kill them, kill them. Here. โอ้ค้างว่ะโอ้โห
โอ้ยอะไรวะ
ค้างค้างเข้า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 ไอ้คุณเข้ามากับผมหน่อย มาแล้ว
กำลังไปฮะ
มีตี้อื่นมาแล้วนะ ระวังนะ ซ้ายซ้ายระวังข้างบนข้างบนหัวบนหัวคุณระวังโดนส่องยิงจากด้านบนนะ มันมีช่องอยู่บนหัวคุณอะระวังระวัง มาอีกตัวมาอีกตัว สวย โอ้ยจังมันคักขนาด
<laughs>
จังแมันคัก เอ้ยผมรู้แล้วผมตั้งชื่อแคนว่าอะไรชื่อแคนว่าแคนคักนี่ก่อนนะ คักแคน
ขาแขน
เดี๋ยวเดี๋ยว
Guy landed here.
คืออยู่ คืออยู่พี่
อะไรนะ เฮ้ยไปช่วยเพื่อนหน่อย One guy is riding riding โอเค
Oh, there's another one.
nice nice nice
อ้าวมีคนโดนระเบิด
ตรงไหนตรงไหน mark เลย
วางไว้ตรงไหนมาลืม อยู่บ้านหลังเดิมเราอะพี่
อ๋อโอเค ทีนี้เดี๋ยวหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ไปเก็บอ่ะจริงๆเราอยากจะเก็บอันนี้เว้ย แต่ว่า ตัว loadout ก็อยากได้ว่ะ Are you already get load out?
ตังค์มี15,000แล้วตอนนี้
Hey bro, you already get load out?
I got load out.
อ๋อฮะ
Yeah, I got a load out. People landing up here.
ไปกับ เพื่อนหน่อยไปเอา load out กับเพื่อนนะ Here, one guy, one guy. Be careful.
Broke him. Down.
Here,
I downed him.
here, here. Two party, two party. ไอ้เลขสองเลขสองเข้ามาเล่นตรงนี้หน่อยเลขสองตรงนี้สองตี้สองตี้ Inside, inside, inside.
แย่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 
Two guy, two guy. Wow, nice. Oh, ขอบคุณครับ โอเค thank you, thank you, bro. Wow. Here, here, here. One guy, one guy. Are you have sniper? โหเยอะมากเยอะมาก Nice.
สวยพี่สวย
Check, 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 check.
Oh, mate.
Have one guy, two guy. โอ้จัดให้ผมหน่อยจัดให้ผมหน่อยเลขสองสองตัวสองตัวเฮ้ยหลังวิ่งมาหลังวิ่งมาหลังวิ่งมาโอ้ตายตายหมด <laughs> โอเคจีจีนี่ใครเกิดได้วะเอาคุณยังเล่นได้อยู่เหรอสุดยอดไปแล้วขาดใจตายแล้วด่วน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 ฮึบฮึบเอื้อเอื้อเอื้อ
10 remain. You're nearly done.
เติมเกาะครับเติมเกาะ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 ก่อน โอเคค่อยๆไปฮะใจเย็น เฮ้ยซ้าย
โอ้ย
คนลนใช่ไหม
คันเขี้ยว